ไหน
หน้าเบี้ยว
เออเบี้ยจริงสัส
ๆฮาเนียลูกตาหาย เหมือนคนเสพยาเลยว่ะ
เนี่ยว่านี่ด้วยถั่ว
ถูก
ถั่ว ไอ้เหี้ย ถั่ว อาเนียนี่อาเนีย นี่อะไรพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
โอ้ยกูอยากกินแล้วนะขอโทษครับ
ช่างก็ช่างดิ
กูจะตายไหม
ไม่ กูถ้าเป็นคิมจองอึนไอ้เหี้ย
วันดูวันกันวันไงวะหน้าตาเป็นไง
จำไม่ได้จริง
จะไม่ได้เราเก่งเกินไป ความจำเราระดับปลาทอง
รีไวล์ได้เอ้ยมันลองเทียบ ไม่ได้แค่ครึ่งยังไม่ถึงครึ่งตัวอาเนียเลย
เออจริง
ทั้งหัว
เนี่ยกูจะวาดไก่วะ
นู่นน่ะ
ไม่ค่อยออก
เดี๋ยวกูจะวาดอันเนี้ย
ถั่ว
เนี่ยอันเนี้ย
二度とヘラヘラできねえ。
ถั่ว
ไหนวะ ตัวเหี้ยเลย ตัวเหี้ยเลย
ห้องมันคือไอ้นี่
คนเหมือนนะบอกเลย
มันเหมือนพระเลย
เหมือนแม่งจะจ้องแดกโดเรมอนยังไงไม่รู้ ดูหน้ามันดีเหมือนจะจ้องแดกโดเรมอนเลย
ไม่เอาไม่บูลลี่
ไอชิค somebody
ใช่เลย
เหมือนจัด ไอถั่วมันแล้วเหยอ่ะ
ไอ้ถั่ว
เออไม่ได้จะโกไม่ได้
ยาทั้งหมด